พวกผมจะแยกห้องกันนอนนะครับแล้วก็จะมีแค่พวกผมอะ ตัวพวกผมเอง จะนอนกันสี่คนก็คือมีผมพี่บอลพี่หยินพี่วอนะครับก็คือนอนกันสี่คนในห้องเดียวกันนะครับแต่ว่าคนอื่นจะแยกกันนอนนะครับและที่เนี้ยโมเมนต์หรือว่าความความที่ความที่เขาก็แบบ ไม่รู้อะไรดลบันดาลใจนะครับให้สองคนนี้นะครับก็คือ คือ ทุกครั้งที่เวลาที่พวกผมเข้านอนกันนะ ผมกับพี่บอลน่ะจะชอบไปนอนก่อนเกือบทุกวันนะครับเกือบทุกวันเลยก็คือผมกับพี่บอลจะไปนอนก่อนหรือว่าไม่ผมก็พี่หยินจะไปนอนก่อนนะครับแต่ว่า ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าห้องนอนน่ะมันเป็นนอนสี่คนนะครับมันก็จะเป็นเหมือนเตียงเดี่ยวที่มันมีสองอัน ก็จะเป็นเตียงเดี่ยวสองอันก็คือเตียงใหญ่ เตียงห้าฟุตสองอันนะครับแล้ว แล้วทีเนี้ย เกือบทุกวันเลยผมสังเกตดูพี่น่ะเป็นคนที่เข้าไปนอนคนแรกแล้วผมจะเป็นคนที่สองที่ตามไปนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าเวลาผมนอนเนี่ยผมก็จะแบบ พี่หญิงจะนอนเตียงนึงผมจะนอนเตียงนึงเพราะว่าผมรู้สึกว่าเออเวลาเรามาที่สองเนี้ยมันก็มีเตียงที่ยังว่างอยู่แล้วก็ยังไม่แบบแบบไปรบกวนเนี่ยเพราะว่าสมมติว่าถ้าเราไปนอนมันขยับอย่างเงี้ยพี่หญิงจะตื่นใช่ป่ะผมก็เลยแบบเลือกที่จะนอนอีกเตียงนึงไงแล้วเนี่ย พอมันมันเป็น พี่วอนอนอย่างเงี้ยเอ้ยเตียงหนึ่งพี่หยินนอน มันก็จะกลายเป็นว่ามันสามารถนอนได้หนึ่งคนต่อหนึ่งเตียงแต่ว่าสองคนที่มาทีหลังอ่ะจะเลือกนอนเตียงไหนก็ได้ใช่ป่ะ
อืม
แต่ว่า ผมสังเกตดูทุกวันแล้วพี่วอจะเลือกนอนกับพี่หยินไม่รู้เป็นไร
ทำไมอะ
คือไม่รู้ว่า เป็นเพราะอะไรพี่วอจะเลือกนอนกับพี่หยินอย่างเดียวคือวันมันมีวันหนึ่งมั้งวันเขาดาวอ่ะที่ผมกับพี่หยินขึ้นไปนอนกันก่อนนะครับนอนคนละเตียง แล้วเนี่ยพี่บอลขึ้นมา พี่เอ้ยพี่วอดิพี่วอขึ้นมาก่อนดิพี่วอขึ้นมานะครับพี่วอไปนอนเตียงพี่หยินนะครับแต่ไม่นอนเตียงผมนะครับผมก็น้อยใจอยู่นะพี่วอ เสียใจอยู่นะคือ
ไม่มีใครอยากนอนกับแกหรือเปล่าแกไม่อาบน้ำ
บ้าปะ ถ้างั้นก็พูดอย่างนี้ใครไม่มีใครนอนกับพี่เลยนะเพราะพี่ไม่อาบน้ำทั้งวันเลย
เอาไง จะได้อาบน้ำ
เพราะเพราะผมอาบน้ำทุกวันเลยนะ
จะได้อาบน้ำมาเรามาเข้าคอนเทนต์แรกกันดีกว่า
อย่าเพิ่งเข้าคอนเทนต์ยังยังเล่าไม่จบ
อะไร
ยังเล่าไม่จบ นะครับทุกคนก็คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมพี่เขาแบบนอนคือถ้าวันไหนอ่ะผมไม่ไปนอนกับพี่หยินใช่ไหม เออวันนั้นพี่บอกว่าจะมานอนแทนผมผม